สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ วันนี้ก็ลงคลิปช้าหน่อยนะคะ ก็มาส่งนักเรียนจ้า วันนี้ก็วันพฤหัสแล้วเนาะ ค่ะ เด็กๆก็มีหน้าที่นะคะ มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ก็คือต้อง เรียนค่ะ มีหน้าที่เรียนก็ต้องเรียน
อ่ะยกมือสู้ๆก่อน
ผู้ปกครองก็มีหน้าที่ต้องมาส่งนักเรียน นักเรียนก็เริ่มทยอยมานะคะ ก่อนอื่นก็ส่งลูกชาย ลูกชายก็โบกมือบ๊ายบาย ลูกชายก็ส่งลูกชายขึ้นชั้นเรียนนะคะ เขาก็จะเอา กระเป๋าขึ้นไปเก็บ แล้วคุณครูก็จะพาลงมาเข้าแถวนะคะ ขึ้นไปแล้วก็กิจวัตรประจำวันของเรา เราก็ทำทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ เราก็จะอยู่รอจนลูกชายขึ้นไปชั้นบนนะคะ เสร็จแล้วจากคุณแม่ก็มาเป็น creator ต่อค่ะ หน้าที่ของ creator ก็ถ่ายทุกที่นะคะ ทุกที่ก็คือเป็นที่ ทำงานของเรานะคะ สถานที่ไหนสวยๆเราก็จะถ่ายค่ะ แต่ตอนนี้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมอะไรก็คอยติดตามดูนะคะ ว่าวันนี้จะพาไปไหนหลังจากเราส่งนักเรียนแล้วเนาะ ก่อนอื่นเราก็ ไปที่รถกันค่ะ <coughs> โทษทีนะ รถเราก็จอดอยู่หลังโรงอาหารนะคะ เราก็จอดรถอยู่หลังโรงอาหาร ไปกันเลยค่ะ เราจะไป ไหน ไปทำอะไร ก็มาดูนะคะนี้ หลังจากเราส่งนักเรียนเสร็จแล้ว เราก็จะพาทุกคนมาเก็บพริกนะคะ นะพริกสวยสวย พริกงามไหมคะ งามเนาะ พริกดกมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะ เก็บพริก อันนี้ก็เขาเรียกพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสวนเนาะ พริกเม็ดเล็กๆ เราต้องใช้กรรไกรนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเด็ดเนี่ย ยอดเขาก็จะออกมาด้วยเนาะ มาเลยค่ะ มาเก็บพริกกันจ้า มองเห็นกันไหมคะพริกเม็ดเล็กมากเลย ต้องใช้ความพยายามนะคะกรรไกรต้องใช้กรรไกรตัด ถ้าเราไม่ใช้กรรไกรตัดนะคะ ดึงนะคะเขาก็จะออกมาทั้งแบบ ทั้งยอดเลยนะคะ ดอกแล้วก็แบบ ก็จะร่วงไปนะคะ เพื่อนๆใครว่างๆใครอยู่แถวนนทบุรีก็แวะมาเอาพริกไปทำน้ำพริกได้เลยนะคะพริกขี้หนูสวนนี่ก็เหมาะในการตำน้ำพริกกะปินะคะ หรือว่า กินกับ เป็นคู่กับอะไรเนาะไส้กรอกใช่ไหมคะ หรือว่าอะไรก็ ทานได้หลายๆอย่างเลยนะคะ มาจ้าทุกคนเก็บพริกกันนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ พริกก็ดกดก พอดีคุณยายไม่อยู่คุณยายเขาก็ ไปถือศีลต่างจังหวัดนะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็คงมานะคะ เพราะว่า รถแกไม่มีรถนะพอดีรถไฟฟ้าของแก ขับไม่ได้นะคะมิอะไรนะ แบตเตอรี่เสื่อมอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเก็บพริกต่อเลยจ้า มาดูนะคะว่าพริก 3-4 ต้นเนี่ย พริกจะได้ถึงโลไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะพริก สุกเต็มต้นเลย คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับ